ยูทูบเบอร์สาวชาวพม่าเองก็ไม่เห็นด้วยที่มีแรงงานพม่ากลุ่มหนึ่งออกมาเรียกร้องสิทธิ์ถึงสิบข้อเธออยากทิ้งท้ายไว้ว่าประเทศไทยให้ที่ทำมาหากินก็โชคดีแค่ไหนแล้วอย่าเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผม
ฟังแล้วก็เหนื่อยแทนนะคะ ตรงนี้คือไม่อยากให้ขอสิทธิ์อะไรต่างๆในประเทศไทยนะคะสำหรับตัวใหม่นะคืออ่านแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะ กลัวชาวไทยเนี่ยเกลียดชาวเมียนมาไปมากกว่านี้นะคะ คืออย่าไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆในประเทศไทยเลยนะคะ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายมดสุคูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสองและใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของแรงงานพม่าที่ใครๆเห็นก็ต้องบอกว่ามันมากเกินไปที่ทางประเทศไทยจะให้ได้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับข้อเรียกร้องของแรงงานพม่ามีดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับนักการเมืองของพม่าสามารถมาลี้ภัยในประเทศไทยได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ด้วยนะครับสอง แรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมายด้วยบัตรเพียงใบเดียวแรงงานพม่าสามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะประชาชนไทยและเอาไปทำธุรกิจในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สาม ลูกหลานของแรงงานที่เกิดในประเทศไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทยและฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย สี่ ออกบัตรยางชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทยนะครับ ห้า ตัวแทนแรงงานพม่าสามารถมาอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หก พลเมืองชาวพม่าต้องสามารถต่ออายุบัตรได้และสามารถอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆนะครับ เจ็ด ต้องสามารถระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย แปด ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ เก้า แรงงานพม่าจะต้องได้รับอิสระในด้านต่างๆในไทยได้นะครับและสุดท้ายข้อที่สิบ แรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรก็ได้ในไทยแบบอิสระนะครับต่อกับเรื่องนี้นะครับยูทูบเบอร์ชาวพม่ามีมุมมองแบบนี้ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมคลิปจากยูทูบเบอร์ชาวพม่าท่านนี้นะครับผม
ฟังแล้วก็เหนื่อยแทนนะคะ ตรงนี้คือไม่อยากให้ขอสิทธิ์อะไรต่างๆในประเทศไทยนะคะสำหรับตัวใหม่นะคืออ่านแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะ กลัวชาวไทยเนี่ยเกลียดชาวเมียนมาไปมากกว่านี้นะคะ คืออย่าไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆในประเทศไทยเลยนะคะ คือเราเข้ามาในประเทศไทยอาศัยแล้วก็ได้ทำงานนะคะ ได้ทำงานแบบที่เราอยากจะทำดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะคะ เราทำพาสปอร์ตแล้วก็ได้มีสิทธิคุ้มครองที่ตามกฎหมายไทยได้ออกไว้ก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วนะคะ คือจะบอกแบบนี้นะคะว่าประเทศเราเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ให้เราขนาดนี้เลยนะคะ คือเราไปเรียกร้องสิทธิ์ทาง ทางประเทศของเราดีกว่านะคะตรงนี้ขนาดประเทศของเราอ่ะยังไม่มีสิทธิ์อะไรให้เราเลยอย่างเช่นว่าบัตรผู้สูงอายุหรือว่าบัตรอะไรต่างๆเนาะคือยังไม่มีสิทธิ์เลยในประเทศของเราอ่ะเรามาเรียกร้องสิทธิ์ในประเทศของเพื่อนบ้านอ่ะคือมันมันดูไม่ดีแล้วก็มันดูมันทำให้คนไทยนะคะทั้งหลายเนี่ยเกลียดเรานะคะคือไม่อยากให้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆเนาะเอาเท่าที่คนไทยนะคะให้สิทธิ์เราก็พอแล้วนะคะประเทศบ้านใกล้เคียงกันเนี่ยอย่าให้แบบทั้งสองฝ่ายเนาะมาแบบเออเดือดร้อนตามอย่างคือเราก็เป็นประชาชนชาวเมียนมาเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนไทยใหญ่ไทยขืนอ่ะเรามันไม่โอเคสำหรับทุกๆคนนะคะที่บางคนอ่ะไม่รู้เป็นชาวบ้านธรรมดาก็ไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์อะไรแต่เราเหมือนกับโดนโดนด่าไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะบางทีชาวไทยเขาก็คิดว่าเราเป็นคนพม่าเนาะเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
เท่าที่แอดฟังจากน้องไม้เฉียงตุงก็สามารถสรุปได้ว่าการที่ทางการไทยให้ที่ทำงานก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับอย่าเรียกร้องอะไรให้มันมากนักจนทำให้เพื่อนร่วมชาติเดือดร้อนไปด้วยเรื่องบางเรื่องแม้แต่รัฐบาลของพม่าก็ยังไม่สามารถสนองให้ได้เช่นว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับรัฐบาลพม่าก็ไม่มีให้เลยนะครับจะเรียกร้องจากรัฐบาลไทยได้อย่างไงดังนั้นอย่าเรียกร้องอะไรมากมีงานทำอย่างทุกวันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วเพราะถ้าถูกส่งกลับบ้านก็อาจจะได้ไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับเพื่อรับใช้กองทัพพม่าดังนั้นการมีงานทำในไทยก็ถือว่าโชคดีกว่าถึกหวยซะอีกนะครับเธอยังอธิบายอีกว่าเวลาโดนด่าก็รู้สึกว่าโดนด่าไปด้วยเพราะเธอเองก็เป็นชาวพม่านะครับดังนั้นอย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเลยนะครับมีงานก็ทำงานไปเก็บเงินส่งมาให้ครอบครัวทางบ้านจะดีกว่านะครับผมต่อไปนี้นะครับแอดจะพาพี่ๆไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างเมื่อรู้ว่าแรงงานพม่ากลุ่มหนึ่งมาเรียกร้องสิบข้อนะครับผมพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรเราไปเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าน้องไม่พูดได้ดีมากขนาดอยู่พม่ายังไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเลยแต่มาทำงานที่ไทยอยากได้นี่โน่นนั่นนะครับแค่รัฐบาลให้โอกาสเข้ามาเมืองไทยหางานทำโดยอิสระก็เป็นบุญมากแค่ไหนแล้วนี่ออกมาเดินขบวนกันแบบนี้เลยมันไม่ถูกนะผมจะบอกให้ว่าต่อไปชาวพม่าจะอยู่ไทยลำบากขึ้นและจะเข้ามาไทยก็ลำบากขึ้นเช่นกันนะครับพวกคุณทำตัวเองทางนั้นต่อไปนี้รัฐบาลไทยเอาจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคอยดูเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าแรงงานเรียกร้องรัฐบาลต่างสิบข้องานในฐานะคนไทยขอเรียกร้องข้อเดียวพอนะครับคือกลับบ้านไปเถอะถ้าอยู่แล้วมาเรียกร้องอะไรเยอะขนาดนี้นะครับผมขอแนะนำกลับไปช่วยมินออนไลน์เถอะพออยู่ดีมีกินนะครับลืมตาอาปากได้ได้คืบจะเอาศอกนะครับผมเรามาตามดูมุมมองที่สามจากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าจริงๆต่างด้าวต้องรู้ limit ของตัวเองบ้างนะครับคุณจะกลายเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของไทยระวังจะถูกส่งกลับแบบไม่รู้ตัวทุกประเทศเขามีกฎข้อบังคับเกี่ยวกับแรงงานอยู่แล้วนะครับเรามาตามดูมุมมองที่สี่จากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าคนต่างชาติทำงานมีประกันสังคมจ่ายครบ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปี มีอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ คุณก็มีเงินเดือนกินตลอดชีพเหมือนกับคนไทย แค่การศึกษาก็คุ้มแล้วนะครับ เรียกร้องขนาดนั้นกลับไปเรียกร้องกับมินอองไลดีกว่านะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ ห้า จากชาวไทยฐานนี้นะครับขอให้มุมมองว่าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปี แรงงานก่อสร้างคนไทยก็สร้างกันเองทางนั้น ส่วนมากเป็นคนอีสานสร้างบ้านสร้างเมืองกัน และไปเป็นแรงงานประเทศอื่นก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรใครนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ หก จากชาวไทยท่านนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเสียแรงที่เข้าใจว่านิสัยดีกว่าเพื่อนเอาเขาจริงๆนะครับนักกว่าเพื่อนอีกการกระทำแบบนี้เป็นการได้คืบจะเอาศอกเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองสุดท้ายไทยคงคิดใหม่นะครับเอาแรงงานจากต่างชาติที่ไกลออกไปจะดีกว่านะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่าคนพม่าไม่รวมคนมอญไทยใหญ่นะครับจากข้อเรียกร้องครั้งนี้คนไทยเริ่มไม่ไว้ใจคนพม่าหลายล้านคนที่มาขายแรงงานในไทยแล้วนะครับประเทศไทยให้โอกาสคนพม่าขนาดนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอถ้าอยู่ไทยแล้วไม่สบายใจอึดอัดขับแค้นนะครับก็กลับไปพม่าบ้านเกิดกลับไปเรียกร้องให้เต็มที่เลยในประเทศของตนเองที่นี่ประเทศไทยคนพม่าไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่แปดจากชาวไทยท่านนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเยอะไปมากล้ำเส้นนะครับก้าวไกลกิจการความมั่นคงภายในประเทศไทยสุ่มเสี่ยงมากและผมคนไทยไม่พอใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เก้าจากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าเรียกร้องข้อสิทธิ์ท่ามน้อยกล้าทำหน้าที่อย่างคนไทยหรือไม่เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยชีวิตของตัวเองนะครับเรามาอัดท้ายโดยมุมมองสุดท้ายจากชาวไทยท่านนี้นะครับขอให้มุมมองว่าจากคนไทยให้ใจให้งานว่าพม่าสร้างปัญหาน้อยที่สุดในแรงงานต่างชาติแต่พอออกมาเรียกร้องแบบนี้ทำให้เพื่อนร่วมชาติลำบากไปด้วยคนไทยและรัฐบาลไทยรู้ว่ามีคนผิดกฎหมายในไทยเยอะและแย่งงานคนไทยแต่คนไทยก็ไม่พูดถ้าไม่ล้ำเส้นจริงๆถ้าคนไทยรวมตัวไม่ยอมจริงๆยืนรัฐบาลคนพม่าจะลำบากเอานะนะครับผมนั่นคือเรื่องราวในวันนี้นะครับก็มีทั้งมุมมองของชาวพม่ามุมมองของชาวไทยและมุมมองของแอดมินนะครับส่วนพี่น้องทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับและใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนลาจากการขออวยพรให้พี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ